มีคนบอกว่าซื้อเบอร์มงคลกับ Decoder หนึ่งห้าเก้า ครับ ปลอดภัยที่สุดอยากรู้ชมคลิปนี้ครับ ต้องมาบอกงี้ก่อนว่าการโอนเงินทุก transaction ครับ ผ่าน payment gateway ซึ่งคุณคิดว่ายืนยันตัวตนง่ายเหรอครับ ผ่านธนาคารกลางเพื่อมีบัญชีของตัวเอง แล้วที่นี่ผมมีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน แม้แต่ book bank ธนาคาร ขอพ่อค้าไว้หมดเลย เพราะฉะนั้นคนเป็นมิจฉาชีพไม่เข้าครับ ที่นี่มันจึงปลอดภัย และมันไม่ได้ปลอดภัยแค่เงินของคุณนะ เพราะว่าเงินมันถูกพักไว้ในธนาคารกลาง เกิดปัญหาจริง ๆ ขึ้น ผมคืนเงินได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกกรณีเลย ถ้าเกิดปัญหาขึ้นนะครับ และที่สำคัญครับมันไม่ได้ปลอดภัยแค่เงินของคุณนะ มันปลอดภัยยันศาสตร์เบอร์มงคล เพราะผมเป็นเว็บเดียวในประเทศนะครับที่กล้าพูดเลยว่าถ้าใส่เลขผิดไม่ตรงหลักอาจารย์นิติกิจเลขเสียที่ตลาดไม่ต้องการปุ๊บเนี่ยโปรแกรมเด้งเลยครับดีดเบอร์นั้นออกจะไม่มีเบอร์แบบนั้นโพสต์อยู่เลย เพราะฉะนั้นความปลอดภัยสูงมาก อย่างที่คนอื่นบอกครับเวลาไปข้างนอกคุณจะเจอปัญหาอะไรบ้างเช่นต้องมานั่งเช็คเครดิตพ่อค้าพ่อค้าซื้อแล้วไม่ส่งเจอมิจฉาชีพพ่อค้ามีปัญหาเรื่องขนส่งด้วยและแบบเล่นแง่กับเราคืนเงินไม่เต็มจำนวนอะไรก็แล้ว แต่ปัญหาเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลยครับถ้าคุณซื้อเบอร์มงคลบนตลาดเบอร์มงคลครับของ decoder หนึ่งห้าเก้า ดอท คอม ครับและที่สำคัญถ้าคุณอยากรู้ว่าเบอร์คุณมงคลไหมก็สามารถไปเช็คบนเว็บได้หรือทักหาแอดมินครับนัดคิวโทรคุยได้ครับ